มาสวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิ BABY POOM TV นะครับเราก็มาเที่ยวหัวหินกันนะครับก็มาพักที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทาราชะอำบีชรีสอร์ทหัวหินข้างในก็จะมีตึกอาคารเต็มไปหมดเลยซึ่งเป็นโรงแรมติดชายหาดด้วยเข้ามาก็จอดรถนี่เลยไปเดี๋ยวเราพาไปดูรีวิวกันข้างในตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงรอข้างในแล้วครับอ่าตอนนี้นะครับแม่หญิงกับน้องภูมิก็มาเช็คอินเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ของเล่นที่เราซื้อมาเตรียมเลย
ที่ตักทรายของครู
ที่ตักทรายของคุณ
ที่ตักทรายแล้วก็
มีของน้องคุณด้วย
ของน้องคุณเป็นอะไร
อ่าของน้องคุณแล้วก็นี่ซื้อตั้งแต่บนเครื่องบินเลยนี่นี่เดี๋ยวอันนี้เราจะไปรีวิวกันอีกทีนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองต่อเลโก้กันด้วย
ได้
โอเคหมดย่างของเล่น
หมดแล้ว
เฮ้ยมันยังมีอีกอันมั้ง อันที่ดื้อซื้อนี่ <laughs> เออลืมไปแล้วอันไหนลองเป่าให้ดูดิเป่ายังไง
ลืมไปแล้ว
อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะไปดูห้องพักกันดีกว่าไปเฮ้ยน้องภูมิตรงนี้ก็มีของเล่นขายอ่ะเฮ้ยน้องภูมิมีสเก็ตด้วยอ่ะสเก็ตบอร์ดรองเท้าเนี่ยขนมก็มีไอศครีมก็มีนะครับเดี๋ยวน้องภูมิจะพาไปดูห้องนะครับที่น้องภูมิได้นะครับซึ่งวันนี้เราจองไว้ห้าห้องนะเพราะว่ามากันครบเลยปู่ย่าพี่ป้านะอามากันหมดเลยนะครับนี่พ่อนุแล้วก็แม่หญิงอยู่หมดเลยนะครับเอ้าถึงแล้วเปิดแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงก็มาถึงแล้วซึ่งเราจองไว้ทั้งหมดห้าห้องเลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่วิวสวยที่สุดเลยโอเคเปิดไปเลยซึ่งห้องนี้นะเราจองไว้ให้ปู่กับย่านะอ้าวไฟติดเรียบร้อยเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวกันเลยเข้ามาเนี่ยก็เจอบาร์นะครับเป็นน้ำแล้วก็กาน้ำนะครับต่อมาก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็นก็มีน้ำให้สองขวดเอ้ยอันนี้ก็มีน้ำอีกห้องน้ำเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกนี่อย่างดีเฮ้ยเราที่อาบน้ำอยู่ไหนอะ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีที่อาบน้ำอะ
ไม่มี ไม่มีที่อาบน้ำใช่ป่ะ อาบน้ำทะเลป่ะ
ลองไปดูดิ เออโอเคแล้วก็มีทีวีจอใหญ่เลยนะครับตรงนี้เป็นโซฟารับแขก นะสำหรับดูทีวีนะครับต่อไปนะครับก็เป็น ที่นอนใหญ่โอ้โหแล้วดูวิวสิน้องภูมิ
เห็นทะเลอ่ะ
ร้อยแปดสิบองศา
วิวสวยมากโอ้โห คือตรงนี้ก็คือติดชายหาดเลยอ่ะ
เฮ้ยมีห้องนี้คันนึงอ่ะ
เอ้ามีห้องน้ำใหญ่อันนึงเหรอ
ห้องนี้ไม่ใส่นะเฮ้ย
มีอ่างเหรอ
อ๋อ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำ
โอ้
โอ้ สุดยอดเลยครับอ่ามาอาบน้ำห้องนี้นะครับโอเค
เผื่อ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 ย่าเข้าปูและปูและปลาเข้าห้องนี้แหละ
เผื่อปู่กับย่าเข้าพร้อมกันเนาะเขาก็ไปเข้าห้องนี้กับห้องนู้นพร้อมกันเลยอ่าลองไปดูวิวข้างนอกกันก่อน ลมทะเลแรงมากแล้วเย็นมากโอ้ โอ้โห นอนสบายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ
มาดูเห็นเรือไหมเรือ
โอ้โห มีเรืออยู่ตรงไกลๆนู่นนะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิวตรงนี้นะครับ อ่า ข้างๆนี่จะเป็นวิวอะไร เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ
สไลเดอร์
โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นวิวสไลเดอร์สระน้ำสระว่ายน้ำใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีสไลเดอร์หนึ่งอันสองอันแล้วก็มีสระเด็กอยู่ตรงนู้นด้วยนะ เดี๋ยวดูซูมให้ดูนะนี่ ตรงนู้นมีบาร์อยู่ด้วยนะครับตรงนี้ก็มีที่นั่งเล่นน้ำแบบใหญ่เลยนะฮะแล้วตรงนู้นไกลๆนู่นพ่อเห็นว่ามันเป็น kids club kids club ครับ เดี๋ยวน้องภูมิจะต้องไปรีวิว kids club นะครับนู่นมีอะไรไม่รู้นะครับ ไปครับ
แล้วจะนั่งกันไหวบ๊ายบาย